ต่อกัน เอ๊ะเรามีน้องออมอีกหนึ่งคนใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้วนะครับมีเรื่องราวของคุณออมสุชา
ค่ะใช่ซึ่งเธอก็เป็นสาวที่ไปโด่งดังในประเทศจีนแล้วนะคะจากซีรีส์ที่เล่นกับน้องไม้นั่นแหละวุ่นนักรักเต็มบ้าน
นะครับ อืม ใช่
คราวนี้ก็เลยเตรียมโกอินเตอร์เต็มตัวแล้วค่ะ ยังคงความฮอตในหมู่อาตี๋อาหมวยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนักแสดงร่างเล็กออมสุชา ที่เผยว่าเร็วๆนี้กำลังเตรียมตัวไปถ่ายงานละครที่ประเทศจีนอีกครั้ง ซึ่งถึงแม้จะยังเปิดเผยรายละเอียดมากไม่ได้ แต่ก็แอบแย้มมาว่าพระเอกของเรื่องที่จะประกบคู่กันเนี่ยอาจจะเป็นชายหนุ่มใกล้ๆตัวค่ะ
ยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ชัวร์ค่ะ อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัว <laughs> บอกแค่นี้อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัว
แนวไหนอะไรยังไงคะ
อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยค่ะแต่ว่า น่าจะเป็นแนวแบบ แนวที่เราถนัดเป็น romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เรื่องทำงานร่วมกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชัดเจนเลยค่ะ
ภาษาจีนไทย
ออมคง ส่วนตัวออมคงไม่ใช่ค่ะมีทั้งไทยทั้งจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดได้
น่าจะอีกสักพักหนึ่งขอให้แบบโปรเจกต์แบบลงตัวจริงๆเรื่องนักแสดงร่วมหรืออะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
ฝึกภาษา
ฝึกอยู่ค่ะแต่ว่า ไม่ค่อยฉลาดเลยเรื่องนี้ <laughs> หนักหน่อยค่ะเรื่องภาษาค่ะ
ต้องเคลียร์คิวที่ไทยเยอะเลยไหม
ถ้าเคลียร์ก็น่าจะเคลียร์ประมาณเดือนถึง2 เดือนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงคะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะรอตอนนี้ไม่ชัวร์เลยเพราะว่าคิว ถ่ายซีรีส์ยังไม่ค่อยลงตัวค่ะ
นะครับสาวออมนี่ก็เรียกได้ว่าทั้งมีเป็นคู่จิ้นกับคุณไม้
ก็ไม่แน่ที่เขาบอกคนใกล้ๆตัวฉันเดาว่าเป็นไม้หรือเปล่า
ครับ นะครับรวมถึงตอนนี้ก็มีหนังกับคุณก๊อฟด้วย
เออ
นะครับโอ้โหนี่
นั่นน่ะสิ
แฟนคลับนี่เลือกจิ้นไม่ถูกคู่เลย <laughs> นะครับ
<laughs> นะก็รอดูต่อไปเดี๋ยวรอเขาเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้แบบว่าเห็นบทบาทของเธอโกอินเตอร์ละกัน
ใช่แล้วนะครับช่วงหน้านะครับกับ Inside Asia นะครับพัดมีเรื่องราวนะครับของหนังสยองขวัญครับจากแดนภารตะเนี่ยมาฝากกันด้วยแหละครับ